สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 สิงหาคมนะคะ คุณได้ The Star นะคะ เขาได้ 9 ดาบแต่ขึ้นมากลับหัว ก็เป็นไพ่ที่ดีพลังงานดีขึ้นนะคะ ก็ใครที่เคยมีปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ มองว่าวันนี้เป็นวันที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้นะ มีการปรับตัวนะคะ มีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ตัวเขาก็จะออกมาจากโหมดของความเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรแบบนี้ ส่วนตัวคุณเนี่ยเป็น The Star ก็หมายถึงการเยียวยาจิตใจนะคะ การฟื้นฟูจิตใจนะ ถ้าใครเคยทะเลาะมีปัญหากันหนักๆเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ Children ตรงนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การให้โอกาสใหม่ เมย์มองว่าบางคู่ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว หรือว่าแยก separate กันไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาให้โอกาสกันใหม่เช่นเดียวกันนะ No need to worry นะคะ หลังจากที่ตกลงกันได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลอีกแล้วนะคะ